بسم الله الرحمن الرحيم.
กลับมาทบทวนอัลกุรอานข้อคิดจากอัลกุรอานพี่น้องครับ ในสุเราะห์ฟุสซิลัตอายะห์ที่สามสิบและสามสิบสองว่าในเรื่องการอิสติกอมะฮ์มีความหมายว่าอย่างไรและมีใจความอะไรบ้างพี่น้องผู้ศรัทธาครับวันนี้เราจะมา ทบทวนในเรื่องความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสุเราะห์ฟุสซิลัตนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานอัลกุรอานลงมาเพื่อที่จะให้เรานั้นได้คิดและก็ปฏิบัติตามอัลลอฮฺบอกว่าอัฟลายะตะดับบรูนัลกุรอานอัมอะลากุลูบินอักฟาลูฮาในสุเราะห์มุฮัมมัด พวกเขามิได้พิจารณาใคร่ครวญอัลกุรอานหรอกหรือแต่แต่ว่าหัวใจของพวกเขาเหล่านั้นบนหัวใจเนี่ยพวกเขานั้นมีกุญแจหลายดอกที่กั้นอยู่และเพื่อการปฏิบัติตามคำสั่งดังกล่าวเราควรที่จะน้อมรับฟังโองการต่างๆมากมายของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในคัมภีร์อัลกุรอานคัมภีร์อัลกุรอานคือรัศมีคือทางนำให้กับชีวิตของเราฉะนั้นเราจะต้องพิจารณาถึงหลักคำสอนและบทเรียนต่างๆอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในสุเราะห์ฟุสซิลัตบอกว่า อินนัลลซีนกาลูร็อบบุนัลลอฮ์ซุมมัสตะกามูตะตะนัซซะลุอะลัยฮิมุลมะลาอิกะฮ์อัลลาตะคาฟูวะลาตะฮซะนูวะอับชิรูบินญันนะติลลตีกุนตุมตุอาดูนนะฮนุเอาลิยาอุกุมฟิลฮายาติดดุนยาวะฟิลอาคิเราะห์วะละกุมฟีฮามาตัชตะฮีอันฟุซุกุมวะละกุมฟีฮามาตัดดะอูนนุซุลัมมินกอฟูริรฮีมพี่น้องผู้ศรัทธาครับในความหมายของโองการนี้อัลลอฮ์บอกว่าแท้จริงแล้วบรรดาผู้กล่าวว่าอัลลอฮ์คือพระเจ้าของพวกเรา แล้วพวกเขาก็ยืนหยัดตามคำกล่าวนั้น มาลาอิกะฮ์ก็จะลงมาหาพวกเขาโดยจะกล่าวกับพวกเขาบอกว่าพวกท่านอย่าได้หวาดกลัวอย่าได้เศร้าสลดแต่จงต้อนรับข่าวดีนั่นคือสวนสวรรค์ซึ่งพวกเจ้าได้ถูกสัญญาไว้ พวกเราเป็นผู้อารักขาหมายถึงมาลาอิกะฮ์พวกเราเป็นผู้อารักขาพวกท่าน ทั้งชีวิตที่มีอยู่ในโลกนี้และปรโลกสำหรับพวกท่านในสวนสวรรค์นั้นจะเป็นสิ่งที่จิตใจของพวกท่านปรารถนาและสำหรับพวกท่านในสวนสวรรค์นั้นจะได้ในสิ่งที่พวกท่านร้องเรียนเป็นการต้อนรับด้วยกับความเมตตาจาก พระผู้ทรงอภัยและผู้ทรงเมตตายิ่งนะครับนี่คือความหมายในโองการนี้พี่น้องครับเรามาอธิบายทีละอายะห์ทีละโองการ ในคำดำรัสของอัลลอฮ์ที่บอกว่าแท้จริงบรรดาผู้ที่กล่าวว่าอัลลอฮ์ ร็อบบุนาอัลลอฮ์คือพระเจ้าของเราแล้วพวกเขาก็ได้ยืนหยัดตามคำกล่าวนั้นอิบนุกะซีรได้กล่าวว่านั่นหมายถึงการที่เราจะต้องมีการกระทำที่มีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์จงรักภักดีต่ออัลลอฮ์ในสิ่งที่พระองค์นั้นได้กำชับนี่แหละครับการการยืนหยัดการกล่าวว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าแล้วพวกเขาก็ได้ยืนหยัดในคำกล่าวนั้นคือการปฏิบัติด้วยกับความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์และจงรักภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างแท้จริงท่านอิหม่ามซุฮดีกล่าวว่าท่าน อุมัรได้อ่านอายะห์นี้บนมิมบัรแล้วท่านก็กล่าวว่าพวกท่านทั้งหลายจงยึดมั่นในการทำความดีและขอสาบานต่ออัลลอฮ์สำหรับพระองค์นั้นคือการจงรักภักดี ท่านซุบยานบินอับดุลลอฮ์อัสซะกอฟีรอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่าฉันได้ถามท่านรอซูลุลลอฮ์โอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์จงบอกฉันเกี่ยวกับอิสลาม ในสิ่งที่ฉันจะไม่ต้องถามใครอีกนอกจากท่านนะครับเมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ตอบคำถามนี้บอกว่ากุลอามันตุบิลละห์ฟัสตะกิม จงกล่าวเถิดว่าฉันนั้นได้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์แล้วดังนั้นท่านจงยึดมั่น ในการทำความดีเมื่อเราอีมานต่ออัลลอฮ์แล้วจงยึดมั่นที่จะให้ ให้เราให้ความศรัทธาของเรานั้นปฏิบัติสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้และทิ้งหลีกห่างเลิกจากสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามนี่แหละครับคำว่าอามันตุบิลละห์ฟัสตะกิมนะครับจงยืนหยัดนะครับเมื่อเราอีมานแล้วนะครับสิ่งสำคัญเลยในการที่เราจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีอีมานต่อเราคือการยืนหยัดบนสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้นี่แหละครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการ ที่จะทำให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารัก และบ่าวคนหนึ่งไม่สามารถที่จะยืนหยัดอยู่ในหนทางแห่งความดีได้นอกจากว่าเขาดังนั้นจะต้องยืนหยัดด้วยกับคำพูดของเขาการปฏิบัติของเขาให้ตรงถูกต้องตามสิ่งที่อัลลอฮ์บอกและรอซูลของพระองค์ได้บัญญัติเอาไว้อัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าในความหมายองค์การนี้อัลลอฮ์บอกว่าเจ้าจงอยู่ในความเที่ยงธรรมเช่นที่ถูกบัญชาและผู้ที่ขอลุแก่โทษแก่เจ้า จะเห็นได้ว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่าเช่นที่ถูกบัญชามิได้ตรัสว่าดังที่เจ้าต้องการดังนั้นผู้ที่ได้รับการชี้นำที่แท้จริงคือผู้ที่ยืนหยัดอยู่บนแนวทางที่เที่ยงธรรมจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์บอกว่า อาฟะมัยยัมชีมุกิบบันอะลาวะจฮิอะฮดาอัมมัยยัมชีซะวิยะอะลาซิรอติมุสตะกีม ผู้ที่เดินคว่ำกามั่มบนใบหน้าของพวกเขาจะเป็นผู้ที่อยู่ในแนวทางที่ถูกต้องกว่าหรือว่าผู้ที่เดินตัวตรงๆอยู่บนแนวทางที่เที่ยงตรงนะครับนี่คือคือสิ่งที่อัลเลาะห์ได้เปรียบเทียบให้เราได้เห็นและอัลเลาะห์ ต่อมานะครับในโองการต่อมาที่เราบอกว่ามาลาอิกะห์จะลงมาหาเขานั่นหมายถึงว่าเมื่อพวกเขาเสียชีวิตมาลาอิกะห์เหล่านั้นก็จะกล่าวแก่พวกเขาบอกว่าพวกท่านอย่าได้หวาดกลัว คือพวกท่านอย่าได้หวาดกลัวในสิ่งที่กำลังจะมาถึงในโลกอาคิเราะห์ในวันกิยามะห์แม้ว่าในโลกอาคิเราะห์นั้นจะมีความน่าสะพรึงกลัวตั้งแต่เริ่มต้นจากหลุมฝังศพซึ่งเป็นบ้านหลังแรกในโลกอาคิเราะห์โดยในหลุมศพนั้นจะมีทั้งความมืดมิดและความน่ากลัวรวมถึงการเป่าวิญญาณและการถูกให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาและและการนำไปรวมตัวณทุ่งมาชัดในวันกิยามะห์และการข้ามสะพานซิรอตการสร้างคุณงามความดีและความชั่วทุกสิ่งทุกอย่างที่กล่าวมานี้ล้วนแล้วแต่มีความน่าสะพรึงกลัวทั้งสิ้นแต่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำให้มันเป็นสิ่งที่ง่ายดายแก่บรรดาผู้ที่ยืนหยัดในการทำความดีคือผู้ที่เป็นผู้ที่อีมานและศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในดำรัสของเราที่บอกว่าอย่าได้เศร้าสลดเลยบรรดาผู้ศรัทธานั้นหมายถึงว่าอย่าได้เศร้าเสียใจในสิ่งที่ท่านได้ทิ้งเอาไว้ในเบื้องหลังในดุนยาไม่ว่าจะเป็นลูกหลานครอบครัวทรัพย์สินเงินทองหนี้สินต่างๆมากมายแท้จริงแล้วเราจะเป็นผู้ดูแลสิ่งเหล่านี้แทนตัวของพวกท่านนี่อัลลอฮ์รับประกันเลยว่าบรรดาผู้ศรัทธาที่เขาเสียชีวิตไปหาอัลลอฮ์แล้วเนี่ย ไม่ต้องคิดถึงสิ่งที่อยู่ข้างหลังของพวกเขาหนี้สินทรัพย์สินสมบัติลูกหลานอัลลอฮ์จะเป็นผู้ดูแลให้กับท่าน ต่อมาพี่น้องครับอัลลอฮ์บอกว่าจงแจ้งข่าวดีคือสวนสวรรค์ซึ่งพวกเจ้าได้ถูกสัญญาเอาไว้มีความหมายว่าอย่างไรพี่น้องครับเป็นการแจ้งข่าวดีแก่พวกเขาว่าความชั่วร้ายทั้งหลายได้หมดสิ้นไปจากพวกเขาแล้วและพวกเขาก็จะได้รับแต่ความดีที่พวกเขาได้กระทำเอาไว้ท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อินนัลมัยยิตตะฮดุรุฮุลมะลาอิกะฮ์ฟะอิซากานัรรจุลุศศอลิฮ์กาลูอุครุจี อายะตุฮันนัฟซุตตัยยิบะฮ์กานัตฟิลญะซัดิตตัยยิบอุครุจีฮะมีดะวะอับชิรีบิเราฮินวะไรฮานินวะร็อบบิฆอยริฆอฎบาน นะครับหะดีษบทหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เล่าถึงสภาพของคนดีที่เขาเสียชีวิต แท้จริงแล้วผู้ที่เสียชีวิตทุกคนนั้นจะมีมลาอิกะฮ์มาหาพวกเขาหากว่าคนคนนี้เป็นรอจุลุนซอและห์เป็นคนดีพี่น้องครับมลาอิกะฮ์ก็จะกล่าวแก่เขาบอกว่าและจงออกมาด้วยความน่าสรรเสริญจงรับข่าวดีว่าเจ้านั้นจะได้รับการตอบแทนด้วยสวนสวรรค์อันรื่นรมและหอมบริสุทธิ์โดยที่ไม่โกรธเคืองของพระเจ้าของท่าน โดยที่ไม่มีการโกรธเคืองของพระเจ้าของท่านนี่ครับสภาพของคนดีมาลาอิกะฮ์จะมาแจ้งข่าวดีโอ้วิญญาณที่ดีวิญญาณที่บริสุทธิ์จงออกมา ด้วยกับการสรรเสริญนะครับเป็นวิญญาณที่มีกลิ่นหอมนะครับนี่ก็คือสภาพหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอก กับบรรดาคนที่เขานั้นกลับไปสู่อัลลอฮ์ในสภาพที่เขาเป็นคนดีท่านอิบนุฮาติมได้บันทึกจากสายรายงานของท่านถึงท่านซาบิตว่าท่านนั้นได้อ่านสุเราะห์ซัจดะห์จนกระทั่งถึงอายะห์ที่บอกว่า อินนัลลซีนะกาลูร็อบบุนัลลอฮุซุมมัสตะกามูตะตะนัซซะลุอะลัยฮิมุลมะลาอิกะฮ์แต่จริงแล้วบรรดาผู้ที่กล่าวว่าอัลลอฮ์คือพระเจ้าของเรา แล้วพวกเขาก็ยืนหยัดตามคำกล่าวนั้นมาลาอิกะฮ์ก็จะลงมาหาเขาท่านก็ได้หยุดและกล่าวว่าเราทราบมาว่าในวันที่พระองค์อัลลอฮ์นั้นจะให้บ่าวบรรดาผู้ศรัทธานั้นฟื้นคืนชีพขึ้นมาจากหลุมศพเขาก็จะได้พบมาลาอิกะฮ์สองท่านที่จะติดตามเขาในดุนยานี้โดยทั้งสองท่านนั้นจะกล่าวแก่เขาว่าท่านอย่าได้เกรงกลัวหรือรู้สึกเศร้าใจแล้วอัลลอฮ์ตะอาลานั้นก็จะทรงทำให้เขาคลายความกลัวและมีความสบายใจดังนั้นไม่ว่าผู้ใดจะหวาดผวาต่อความน่าสะพรึงกลัวในวันกิยามะห์สักเพียงใดแต่สำหรับบรรดาผู้ศรัทธาแล้วจะมีแต่ความสุขสบายมีแต่ความเมตตาของอัลลอฮ์มีแต่ความดีงามที่เขาได้กระทำเอาไว้ในดุนยาท่านอิบนุมัสซูดได้เล่าว่าเมื่อมาลาอิกะฮ์แห่งความตายมารับวิญญาณของบรรดาผู้ศรัทธามุมินเนี่ย ท่านก็จะกล่าวแก่เขาว่าแท้จริงแล้วพระเจ้าของท่านนั้นได้ฝากสลามมาถึงท่านมุฮัมมัดบินกะกล่าวว่ามาลาอิกะฮ์แห่งความตายจะกล่าวแก่บรรดาผู้ศรัทธาว่าขอความสันติจงประสบแด่ท่านโอ้ผู้ที่เป็นที่รักของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ได้ฝากสลามถึงท่านหลังจากนั้นท่านก็ได้อ่านดำรัสของอัลลอฮ์ที่บอกว่าอัลลซีนะ ตะตะวัฟฟาฮุมุลมะลาอิกะตุตัยยิบีนะยะกูลูนะสลามุนอะลัยกุมุดคุลุนญันนะฮ์บิมากุนตุมตะมะลูนในซูเราะห์อันนะฮ์อายะห์ที่สามสิบสอง บรรดาผู้ที่มาลาอิกะฮ์มาเอาชีวิตของเขาโดยที่พวกเขาเหล่านั้นเป็นคนดีพลางกล่าวว่า ความสันติจงมีแด่พวกเจ้า จงเข้าไปในสวนสวรรค์ เนื่องจากสิ่งที่พวกเจ้านั้นได้กระทำเอาไว้พี่น้องครับท่านเซดบินอัสลัมกล่าวว่าผู้ศรัทธาจะได้รับการแจ้งข่าวดีในขณะที่เขาเสียชีวิตในขณะที่เขาอยู่ในหลุมฝังศพในขณะที่เขาถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมา ท่านอิบนุกะซีรได้กล่าวว่าทัศนะนี้ครอบคลุมในทุกทัศนะที่กล่าวมาทั้งหมดถือว่าเป็นทัศนะที่ดีมากและมีความถูกต้องที่สุดนะครับเราจะได้รับความสุขจากอัลลอฮ์ไม่ว่าวันเกียรมะจะเกิดขึ้นอย่างไร ไม่ว่าสะพานซิรอตจะเป็นอย่างไรในวันนั้นสภาพความน่ากลัวมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากแต่สำหรับบรรดาผู้ศรัทธานั้นจะได้รับการคุ้มครองจะได้รับการปลอบใจจาก มาลาอิกะห์ที่จะมาแจ้งข่าวดีต่อมาพี่น้องครับอัลลอฮ์บอกว่าพวกเราจะเป็นผู้อารักขาพวกท่านในการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้และปรโลกกล่าวก็คือมาลาอิกะห์จะกล่าวแก่บรรดาผู้ศรัทธาในขณะที่พวกเขากำลังจะเสียชีวิตว่าพวกท่านพวกเราได้เคยเป็นบุคคลที่ใกล้ชิดกับพวกท่านในดุนยาจะคอยช่วยเหลือและปกป้องพวกท่านให้ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์และพวกเราก็จะอยู่กับพวกท่านในอาคิเราะห์อีกเช่นกัน เพื่อที่จะเป็นการปลอบโยนพวกท่านจากความน่าสะพรึงกลัวในหลุมฝังศพและในขณะที่มีการเป่าวิญญาณอีกทั้งยังคอยที่จะคุ้มครองพวกท่านในวันแห่งการฟื้นคืนชีพในขณะที่พวกท่านกำลังผ่านสะพานซิรอตุลมุสตะกีมและคอยที่จะส่งพวกท่านเข้าสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซุบฮานัลลอฮ์พี่น้องครับนี่คือมาลาอิกะห์ผู้อารักขาของพวกเราในวันนั้นนะครับเคยอารักขาเราอยู่ใน ดุนยาแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้มาลาอิกะห์เนี่ยมารักษาดูแลเรามาปลอบใจเราเป็นเพื่อนกับเราในวันอาคิเราะห์อีก ในความหมายของโองการนี้อัลลอฮ์บอกว่าแท้จริงแล้วบรรดาผู้ที่มีความดีจากเราเนี่ยได้ประสบแก่พวกเขามาก่อนนั้น ชนเหล่านั้นจะเป็นคนที่ห่างไกลจากมันพวกเขาจะไม่ได้ยินแม้แต่เสียงแผ่วเบาของมัน และพวกเขาก็จะอยู่ในสวนสวรรค์อย่างถาวรตามที่จิตของเขาปรารถนาความตื่นตระหนกอันยิ่งใหญ่จะไม่ทำให้พวกเขานั้นเศร้าโศกและมาลาอิกะห์ก็จะพบพวกเขาและกล่าวว่านี่คือวันของพวกท่านซึ่งพวกท่านได้ถูกสัญญาเอาไว้พี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังกล่าวว่าสำหรับบรรดาพวกท่านเนี่ยที่อยู่ในสวนสวรรค์นั้นจะได้ในสิ่งที่จิตใจของพวกท่านปรารถนาและสำหรับพวกท่านคือสวนสวรรค์ที่ พวกท่านนั้นอยากจะเรียกร้องอะไรก็ได้นะครับพี่น้องครับในสวนสวรรค์พวกท่านจะได้พบทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปรารถนาเราอยากได้ นะครับในสิ่งที่พวกท่านรักอะไรเราเราเราก็จะได้สิ่งนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ายาอิบาดียลาคอฟุนอะลัยกุมุลยอมวะลาอันตุมตะฮซะนูนอัลลซีนอามานูบิอายาตินาวะกานูมุสลิมีนอุดคุลุลญันนะฮ์อันตุมวะอัซวาจุกุมตุฮบะรูน ยุฏอฟุอะลัยฮิมบิซิฮาฟินมินซะฮะบินวะอักวาบวะฟีฮามาตัชตะฮีฮิลอันฟุสวะตะลัซซุลอายุนวะอันตุมฟีฮาคอลิดูนพี่น้องครับอัลลอฮ์บอกว่าโอ้พวงบ่าวของข้าเอ๋ย ไม่มีความหวาดกลัวใดๆแก่พวกเจ้าในวันนี้หมายถึงวันที่พวกเรานั้นจะได้เข้าสู่สวนสวรรค์และพวกเจ้าจะไม่ต้องเศร้าสลดบรรดาผู้ศรัทธาต่อสัญญาทั้งหลายของเราและพวกเขาเป็นผู้ที่นบน้อมกานูมุสลิมีนเป็นผู้ที่นบน้อมต่ออัลลอฮ์ พวกเจ้าจงเข้าไปในสวนสวรรค์ทั้งตัวของพวกเจ้าคู่ครองของพวกเจ้าอย่างแจ่มใสอย่างมีความสุขและจะมีจานที่ทำจากทองคำและแก้วจะถูกนำมาวนรอบๆพวกท่านในสวนสวรรค์นั้นจะมีแต่สิ่งที่จิตใจของพวกท่านนั้นต้องการและสายตาของพวกเขาเหล่านั้นจะชื่นชมยินดีและพวกเจ้าจะได้อยู่ในนั้นตลอดกาลพี่น้องครับนี่คือรางวัลที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นจะมอบให้กับเราส่วนคำที่อัลลอฮฺดำรัสบอกว่าและสำหรับพวกท่านในสวนสวรรค์นั้น จะได้ในสิ่งที่พวกท่านนั้นเรียกร้องนั่นหมายถึงว่าสิ่งใดก็ตามที่เราปรารถนาเรามีความต้องการ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะอยู่ในมือของพวกท่าน ตามที่พวกท่านนั้นมีความปรารถนาและสุดท้ายพี่น้องครับในโองการนี้อัลลอฮ์บอกว่าการต้อนรับด้วยกับความเมตตาจากพระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงอภัยโทษผู้ทรงเมตตาเสมอนั่นหมายถึงว่าในวันนั้นเราจะได้รับการต้อนรับจากบรรดามาลาอิกะห์และการกล่าวสลามจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้รับความโปรดปรานการอภัยโทษจากความผิดของพวกท่านท่านอบูฮุเรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ากอลัลลอฮุอะดัตตุลิอิบาดิศศอลิฮีนมาลาอัยนรออัตวะลาอุซุนุนซามิอัตวะลาคอตรอะลากัลบิลบะชัร นะครับนบีบอกว่าอัลลอฮ์ได้ตรัสสำหรับบรรดาพวงบ่าวของข้าที่เป็นคนที่ดีมีคุณธรรมข้าได้เตรียมเอาไว้สำหรับพวกเขาในสิ่งที่สายตาของคนทั่วไปไม่เคยพบเห็นในสิ่งที่หูไม่เคยได้ยินและในสิ่งที่มนุษย์ทั่วไปไม่สามารถที่จะนึกคิดจินตนาการไปได้นะครับอัลลอฮ์บอกว่าฟะลาตะละมุนัฟซุมมาอุคฟียละฮุมมินกุรรติอายุนญะซาอันบิมากานูยะมะลูนดังนั้นจึงไม่มีชีวิตใดรู้สิ่งที่ซ่อนเร้นไว้สำหรับพวกเขาซึ่งเป็นที่รื่นรมแก่สายตาและเป็นการตอบแทนในสิ่งที่พวกเจ้านั้นได้กระทำเอาไว้นี่แหละครับสิ่งที่เราได้ใคร่ครวญได้ทบทวนอัลกุรอานนะครับศรัทธาเชื่อมั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาลาอิกะฮ์จะแจ้งข่าวดีแก่บรรดาผู้ศรัทธาในขณะที่เขาเสียชีวิตในหลุมฝังศพในวันกิยามะห์ในวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเปิดประตูแห่งการทำความดีให้พวกเขาเหล่านั้นได้เข้าสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและคนที่ปฏิบัติคุณงามความดีสมควรอย่างยิ่งที่พวกเขาเหล่านั้นจะได้รับการ ตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นข่าวดีสำหรับพวกเขาอย่างแน่นอนและบรรดาผู้ศรัทธานั้นจะได้เข้าสวรรค์ด้วยกับความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องผู้ศรัทธาครับ บรรดาผู้ศรัทธานั้นจะได้เข้าอยู่ในสวนสวรรค์และพวกเขาก็จะได้รับความสุขทุกอย่างที่เขาปรารถนานะครับและอัลลอฮ์ก็จะเพิ่มความสุขเหล่านั้นให้กับพวกเขาไปอีกตามที่พวกเขามีความปรารถนาอัลลอฮ์บอกว่าละฮุมมายะชาอูนะฟีฮาวะละไนนามาซีดสำหรับพวกเขาจะได้รับสิ่งที่พวกเขาพึงประสงค์ในสวนสวรรค์และเราก็จะยิ่งเพิ่มให้กับพวกเขาอีกมากมายนะครับนี่ก็เป็นบทเรียนและข้อคิดให้กับพี่น้องทั้งหลายนะครับในวันนี้ความสุขและบรรดาผู้ศรัทธาที่จะได้รับรางวัลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา